ครับ วันนี้เราจะมาลองชิม NESCAFE โรบัสต้าคั่วสุดเข้มนะครับ ก็หลังจากที่ลงทะเบียนผ่านเพจของ NESCAFE ไปแล้วก็เขาก็ส่งมาให้ลองชิม 3 กระป๋องนะครับ ก็เราก็จะมาลองชิมกันเลย ว่ารสชาติสุดเข้มมันสุดคั่วจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเอาเจ้านี่ออกก่อนนะฮะ <laughs> เพื่อจะได้ดื่มสะดวก โอ้โห ชื่นใจเลย มันจนหยดสุดท้าย ก็รสชาติก็โอเคนะครับ เข้มจริงๆ ก็จะออกแบบก็ไม่ถึงกับขมนะ แล้วก็ไม่ถึงกับหวานกำลังดีนะครับ ไงก็ลองหามาดื่มกันได้นะครับสำหรับ NESCAFE โรบัสต้าคั่วสุดเข้มมันสุดคั่ว เลอะปากไปนิดนึง งั้นก็ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ